มาดูคำต่อไปในหน้านี้นะครับ นั่งยองยอง นั่งยองยอง นะครับคำแรก เป็นอักษรนอหนูนะครับนอหนูไม้หันอากาศงองูไม้เอก หรือก็คือนอหนูสระอะนั่นเองนะครับ นออะงอนังนะนออะงอนังไม้เอกนั่ง นออะงอนังเอกนั่ง คำต่อไปยอยักษ์ออ่างงองูซึ่งออ่างนี้ก็คือสระอนั่นเองนะครับ สะกดก็คือยอองอยองยอองอยอง นอไม่หันอากาศนะฮะหรือนออะงอนังเอกนั่ง ยอองอยองนั่งยอง ทีนี้ตัวหลังสุดคือตัวอะไรนี่คือไม้ยมกนะครับไม้ยมกเนี่ยนะครับเวลาอยู่หลังคำไหนเราก็จะให้คำนั้นเนี่ยอ่านสองครั้งฉะนั้นเวลามีไม้ยมกหลังคำว่ายองอย่างเงี้ยนะมันก็จะอ่านออกเสียงเป็นยองยองทีนี้ลองดูนะครับ นอนะอะงอนังเอกนั่งยอองอยอง นะครับนั่งยองและพอดีเราเจอไม้ยมกก็เลยเป็นยองอีกครั้งหนึ่งนั่งยองยอง นะครับนั่งยองยองคืออะไรนั่งยองยองก็คือนี่ในรูปนี่เห็นไหมมี ผู้หญิงคนนี้นะกำลังถือกล้องถ่ายรูปนะครับกำลังจะถ่ายรูปแต่ว่าไม่ได้ยืนถ่ายเห็นไหมกำลังนั่งยองๆถ่ายเพราะว่าเขานั่งยองๆเนี่ยเพื่อให้ได้ภาพ หรือ มุมมองที่มันต่ำลงมาจากปกติเขาอาจจะสูงก็ได้นะเขาถ่ายจากมุมสูงแล้วไม่สวยอ่ะก็เลยต้องนั่งยองๆนะครับเพื่อให้เห็นภาพในระดับสายตาก็จะสวยขึ้น นะ <laughs> ครับนั่งยองๆโอเคก็เหมือนน้องๆครับเวลายืนนานๆแล้วเมื่อยก็นั่งยองๆก็ได้เนาะ <laughs> นะครับถ้าไม่มีเก้าอี้ให้นั่งก็นั่งยองๆได้ มาดูต่อไปนะครับ เต้นระบำ เต้นระบำนะครับ คำแรกเต้นนะเต้นเนี่ยมีสระเอมีตอเต่ามีนอหนูแล้วก็มีไม้โท นะครับเวลาเราสะกดต้องเป็นพยัญชนะขึ้นก่อนใช่ไหมอักษรขึ้นก่อนก็ตอเอนะตอเอเตเนี่ยนะตอเอเต นอเตนนะครับตอเอนอเตนไม้โทเต้น ตอเอนอเตนโทเต้นนะครับคำต่อไป รอเรือสระอะ รออะระ นะครับแล้วก็คำต่อไป นะครับบอใบไม้สระอำบออัมบัม ฉะนั้นรวมกันตอเอนอเตนโทเต้น รออะระบออัมบัมเต้นระบำฉะนั้นคำว่าเต้นระบำคืออะไรก็คือการเต้นในรูปนี้เห็นไหม มีน้องผู้หญิงสองคนกำลังเต้นระบำเลยใครรู้บ้างเต้นระบำอะไรเนี่ย ใครเคยได้ยินบ้างเต้นระบำชาวเกาะ <laughs> นะครับแต่งตัวเหมือนติดเกาะเลยฉะนั้นอันนี้คือเต้นระบำชาวเกาะนะครับมาดูคำต่อไป ผมทรงน้ำพุนะฮะ ผมทรงน้ำพุโอ้คำนี้4พยางค์เลยมาดูพยางค์แรกก่อน ผอพึ่งมอม้า ผอมอผม ผอมอผม ต่อไปทอทหารรอเรืององูเนี่ยนะครับทอทหารรอเรือเนี่ยเป็นอักษรควบกล้ำทอรอนะเสียงจะออกคล้ายๆซอโซ่นะครับฉะนั้นคำนี้จะเป็นทอทหารรอเรืององูหรือทอรองอนะทอรอเนี่ยนะฮะมันก็เป็นซอเสียงคล้ายๆซอโซ่ใช่ไหมทรงเสียงจะออกเป็นทรง ซอรอซองอทรง ผมทรงนะเอาใหม่ผอมอผมทอรองอทรงนะผมทรงทรงอะไรมาดูนอสระอำนำไม่โทน้ำนออำนำโทน้ำ พอสระอุพุพออุพุ ผมทรงน้ำพุ ผมทรงน้ำพุคืออะไรคือทรงผมเนี่ยที่มันมีทรงเงี้ยนี่ชี้ตั้ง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 อย่างเงี้ยเหมือนน้ำพุไหมที่มันน้ำพุมันก็ฉีดขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมครับนี่ไงผมตั้ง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 อย่างเงี้ยเขาเรียกผมทรงน้ำพุ น้องคนไหนทำผมทรงน้ำพุบ้างถ่ายรูปมาให้ครูดูก็ได้นะมันส่งมาทาง YouTube ไม่ได้ก็ส่งมาทาง LINE ที่ครูให้ไว้ก็ได้นะครับจะได้เป็นการสื่อสาร2ทางกันโอเคฝึกได้แล้ว3คำนี้มาดูคำข้างล่างบ้างนะครับคำในกรอบ มีคำว่าอะไรบ้างดูนะครับคำแรกขำ ขำวิธีการสะกดนะครับขออำขำ คำต่อไปอ้า ออ่างสระอาออาอาไม่โทอ้า ท่า ถออาถาไม่โทท่า พอ พออพอ วาง วออางอวาง บ้าง บออางอบางไม่โทบ้าง บออางอบางโทบ้าง ถาม ถออามอถาม ถออามอถาม ห้าม หออามอหามไม่โทห้าม หออามอหามโทห้าม ฝาก ฝออากอฝาก ฝออากอฝาก จึง จออึงอจึง จออึงอจึง แน่น นอแอนอแนนไม่เอกแน่น นอแอนอแนนเอกแน่น ก่อน กอนกรเอกก่อน กอนกรไม่เอกก่อน ก้อน กอนกรไม่โทก้อน กอนกรโทก้อน รอบ รอบรอบ รอบรอบ ฟัก ฟอไม่หันอากาศกอฟัก ฟออะกอฟัก เก็บ กอเอบอเก็บ ไต่คูเก็บ กอเอบอเก็บ ไต่คูเก็บ คง คองอคง คองอคง อด อดออด อดออด ใคร คอรอไอใคร คอรอไอใคร พร้อม พอรออมพร้อมไม่โทพร้อม พอรออม พร้อมโทพร้อม พรวด พรวดพรวด พรอวดพรวด ใกล้ กลอไอไกลไม่โทใกล้ กลอไอไกลโทใกล้ เหลือ หอลอเอือเหลือ หอลอเอือเหลือ หวาน หอวออานอหวาน หอวออานอหวาน หยิบ หอยออิบอหยิบ หอยออิบอหยิบ โอ้โห อโอโอไม่โทโอ ฮอโอโฮ อโอโอโทโอ ฮอโอโฮ เจ้าของ จอเอาเจ้าไม่โทเจ้า จอเอาเจ้าโทเจ้า ขอองอของ ขอองอของ จอเอาเจ้าโทเจ้าขอองอของเจ้าของ นออานาไม่เอกหน้า กออินอกิน นออานาเอกหน้า กออินอกิน น่ากิน สำหรับ สออำสำ หอรอไม่หันอากาศบอรับ สออำสำ หอรออะบอรับ สำหรับ ชื่นใจ ชออือนอชืนไม่เอกชื่น จอไอใจ ชออือนอชืนเอกชื่น จอไอใจ ชื่นใจ ขอโทษ ขออขอ ทอโอสอโทษ ขออขอ ทอโอสอโทษ ขอโทษ ตั้งท่า ตอไม่หันอากาศงอตังไม่โทตั้ง ทออาทาเอกท่า ตออะงอตังโทตั้ง ทออาทาเอกท่า ตั้งท่า สลับ สอลอไม่หันอากาศบอหลับ สลับ สอลออะบอหลับ สลับ เสียสละ สอเอียเสีย สออะสะ ลออะละ แต่ลอลิงเนี่ยนะครับ เวลาตามหลังสอเสือจะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอหีบอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ จึงออกเสียงเป็นสละ เสียสละ สอเอียเสีย สอลออะละ เสียสละ คำสุดท้าย รสชาติ รสชาติ รอสอรส ชออาดอชาติ รสชาติ ฝึกฝนอ่านให้คล่องนะครับ คำศัพท์เริ่มเยอะขึ้นแล้ว ถ้าอ่านยังไม่ทัน เปิดคลิปครูวนๆนะครับ ฝึกเปิดไปหยุดไปได้เป็นระยะระยะนะครับ เมื่อฝึกคล่องแล้วนะครับ ไปดูหน้าต่อไปเลยครับ